สำหรับผู้ชมที่ใช้บริการแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ เตรียมพบกับฟีเจอร์ใหม่บนแอปเป๋าตังค่ะ นั่นก็คือเป๋าตังเปย์นะคะ ซึ่งจะเริ่มเปิดให้บริการกันในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ส่วนจะทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้างนั้น ติดตามใน UpSwing คลิปนี้ค่ะ โดยธนาคารกรุงไทยนะคะเขาเตรียมเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ค่ะ เป๋าตังเปย์นะคะ บนแอปพลิเคชันเป๋าตังในเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดห้าสี่จุดศูนย์ เป็นต้นไปค่ะ โดยจะเริ่มเปิดให้บริการจริงจังนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ สำหรับฟีเจอร์ใหม่นะคะ เป๋าตังเปย์ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-wallet ในรูปแบบของ Super Wallet ค่ะ โดยการใช้งานจะแยกออกจาก G-Wallet ที่ใช้สิทธิ์ตามมาตรการสนับสนุนจากภาครัฐ อย่างเช่นเราเที่ยวด้วยกันหรือว่าคนละครึ่งเป็นต้นค่ะ เป๋าตังเปย์นะคะ สามารถที่จะใช้จ่ายผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์แล้วก็ร้านค้าถุงเงิน พร้อมกับเก็บคูปองส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำได้ สามารถโอนเงินเข้าแล้วก็ออกในทุกธนาคารได้นะคะ โดยไม่มีค่าธรรมเนียมการโอน การจ่ายบิลเติมเงินไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ พร้อมกับคูปองส่วนลดแล้วก็สิทธิพิเศษนะคะ แถมยังสามารถที่จะผูกบัญชีธนาคารกรุงไทย เพื่อใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องเติมเงินอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางธนาคารกรุงไทยยังเตรียมที่จะเปิดตัวบัตร Play Card ค่ะ ซึ่งเป็นบัตรวีซ่าพรีเพดที่ผูกกับบัญชีเป๋าตังเปนะคะ เพื่อที่จะใช้จ่ายผ่านบัตรทั้งเครื่อง อี ดี ซี แล้วก็ออนไลน์ค่ะ รวมไปถึงระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าร่วม อย่างเช่นรถเมล์หรือว่ารถไฟฟ้าได้เช่นกันค่ะ แต่ไม่รองรับการกดเงินสดนะคะ ปกติแล้วเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมออกบัตร ห้าสิบ บาท ค่าจัดส่งบัตรทางไปรษณีย์ สี่สิบสอง บาท แต่ว่าจะฟรีค่าธรรมเนียมรายปีนะคะ ค่าธรรมเนียมสอบถามยอด สิบห้า บาทต่อรายการ แต่ว่าผู้ที่สมัครบัตร Play Card ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน รายแรก จะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมบัตร แล้วก็การจัดส่งบัตรค่ะ โดยจะเริ่มจัดส่งบัตรทางไปรษณีย์นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ปัจจุบันนะคะต้องบอกว่ามีจำนวนผู้ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วกว่า สามสิบสี่ ล้านราย โดยมีบริการหลักๆนะคะ ก็อย่างเช่น G-Wallet ค่ะ ที่เราใช้ร่วมกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ พวกเราเที่ยวด้วยกันหรือว่าคนละครึ่งนะคะ นอกจากนี้ยังมีกระเป๋าสุขภาพ ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ Wallet สบม ร่วมกับสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ Go Wallet ซื้อขายหุ้นกู้ แล้วก็สลากดิจิทัล แปดสิบ บาท ร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นต้นค่ะ และนั่นนะคะก็เป็นการพัฒนาบริการของแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ส่วน Grab เองนะคะก็มีการเปิดบริการใช้ก่อนจ่ายทีหลังหรือว่า Pay Later ในประเทศไทยแล้วค่ะ โดยคุณวรฉัตร ลัคนาโรจน์นะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่ Grab ประเทศไทยค่ะบอกว่าความนิยมในการซื้อสินค้าแล้วก็บริการผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลที่เพิ่มขึ้นในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะเป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่ทำให้เกิดการพัฒนาบริการด้านการเงินดิจิทัลรูปแบบใหม่ๆเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคค่ะ โดยจากรายงาน Economy C สองพันยี่สิบสอง นะคะระบุว่าปัจจุบันบริการชำระเงินออนไลน์หรือว่า Digital Payment ในประเทศไทยประจำปี สองพันยี่สิบสอง มีมูลค่าราว หนึ่งจุดหนึ่งสาม แสนล้านเหรียญสหรัฐค่ะ แล้วก็คาดว่าจะเติบโตขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในบริการที่ได้รับความนิยมสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ นั่นก็คือบริการใช้ก่อนจ่ายที่หลัง หรือว่า Buy Now Pay Later ค่ะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มทางเลือกให้แก่ผู้บริโภค ให้สามารถบริหารจัดการค่าใช้จ่ายได้สะดวกมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ซึ่ง Grab ประเทศไทยนะคะเขามีการเปิดตัวบริการด้านการชำระเงินออนไลน์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้ใช้บริการนั้นสามารถใช้จ่าย แล้วก็รับชำระเงินบนแพลตฟอร์มของ Grab ได้อย่างไร้รอยต่อค่ะโดยปัจจุบันนะคะเกือบ สองในสาม ของผู้ใช้บริการ Grab เลือกใช้วิธีการจ่ายเงินแบบไม่ใช้เงินสดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายผ่าน Grab Pay Wallet หรือว่าผ่านบัตรเดบิต หรือบัตรเครดิตนะคะ ทางนี้เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ใช้บริการค่ะ Grab ก็เลยได้เปิดตัว Pay Later by Grab ใช้ก่อนจ่ายทีหลังนะคะ โดยเริ่มจากการนำเสนอบริการแบบรวมยอดจ่ายทีเดียวในเดือนถัดไป ซึ่งก็จะช่วยให้ผู้ใช้บริการใช้บริการต่างๆบนแอปพลิเคชัน Grab และชำระเงินเป็นยอดเดียวได้ในแต่ละเดือนค่ะ ทีนี้เราไปดูจุดเด่นของบริการ Pay Later by Grab แบบรวมยอดจ่ายทีเดียวในเดือนถัดไปกันหน่อยนะคะ จุดเด่นก็คือสามารถใช้จ่ายได้ตามใจ เพิ่มอิสระและก็ความยืดหยุ่นด้านการเงิน ด้วยการรวมยอดการใช้บริการบน Grab เป็นรายเดือนค่ะ ให้ผู้ใช้บริการนั้นสามารถชำระเงินได้ครั้งเดียวในเดือนถัดไป โดยผู้ใช้บริการสามารถเลือกชำระบิลล่วงหน้า หรือเลือกชำระบิลอัตโนมัติเมื่อครบกำหนดในเดือนถัดไป รวมถึงมีตัวช่วยนะคะในการบริหารจัดการค่าใช้จ่าย อย่างเช่นการสรุปรวมค่าใช้จ่าย วงเงินคงเหลือ แล้วก็วันกำหนดชำระบิล ซึ่งสามารถตรวจสอบได้บนแอปพลิเคชันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเลือกชำระเงินผ่าน Pay Later by Grab ได้ง่าย เพียงแค่เลือกวิธีการชำระเงิน ก่อนยืนยันการใช้บริการ Grab นะคะ ทั้งบริการการเดินทาง บริการสั่งซื้ออาหาร ซื้อสินค้า แล้วก็จัดส่งพัสดุ โดยผู้ใช้บริการที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ ก็จะสามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชัน Grab โดยระบบจะกำหนดวงเงินที่เหมาะสมแก่ผู้ใช้บริการแต่ละราย โดยอ้างอิงจากประวัติการใช้จ่ายที่ผ่านมาบนแพลตฟอร์มของ Grab ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทุกการใช้จ่ายผ่าน Pay Later by Grab ผู้ใช้บริการจะได้รับคะแนน Grab Reward สูงสุด สอง คะแนนต่อการใช้จ่าย สิบหก บาทบน Grab และสำหรับผู้ใช้ Pay Later by Grab ครั้งแรกนะคะ จะได้รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาท แต่ว่าจะต้องมีการใส่รหัส New Pay Later นะคะ ซึ่งรหัสนี้ใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ หลังจากนี้นะคะเราคงได้เห็นการแข่งขันพัฒนาบริการการเงินบนระบบดิจิทัลกันมากขึ้นนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ สาม plus News สำหรับวันนี้แอนชมพูนุชภัทรคจีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ